สวัสดีครับ ได้มาแล้วนะครับ วันนี้ Electronic Electric Car Holder นะครับ ที่ตัวจับโทรศัพท์นะครับ ในรถยนต์นะครับ ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูจากภาพทางซ้ายมือนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือตัว ตัวคีบของเขานะครับ มีที่ชาร์จนะครับ ข้างใต้เป็น Type C นะครับ นี่ ปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้กดปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ กดปุ๊บ กางปั๊บนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ถ้าให้มันหดมา มัน มันจะจับโทรศัพท์โดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวไปทำให้ดู อันนี้ก็กดปิดนะครับ นี่ข้างหลังก็คือตัว ตัว เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวล็อกนะครับ นะฮะ ก็ จะ เชื่อม ต่อกับอันนี้ อันนี้เป็นแบบ ติดกาวนะฮะ สาม เอ็ม นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ใช้นะ ผมใช้เป็นตัวคีบกับช่องแอร์แทน นี่นะฮะ ตัวคีบกับช่องแอร์นะครับ กดไปนะฮะ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ แล้วไอ้ตัวมันจะมีเดือย เห็นไหมฮะ มีเดือยตรงมุมขวาบนนะฮะ เราปล่อยแล้วมันก็จะคีบกับตัวช่องแอร์นะครับ แล้วก็ มีที่ชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับ แต่ว่าไม่มีหัว หัวชาร์จมาให้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ไอ้ตัวสายชาร์จ ที่ชาร์จกับมือถือชาร์จนะฮะ อันนี้เป็น Type C นะครับ ซึ่งดีนะครับ ทันสมัย ใช้เป็น Type C นะครับ ก็มี อันนี้ ที่เช็ดแบบเปียกกับแห้งนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ แต่ถ้าใครที่จะแปะก็ แปะกับรถก็ต้องใช้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะดีหรือเปล่า อาจจะ บางทีมันไม่สามารถติดกับ คอนโซลรถเราได้ ก็อาจจะต้องซื้อของ สาม เอ็ม แบบดีๆมาติดนะฮะ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ แต่คิดว่าไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่า มันไม่น่าจะยากอะไร เดี๋ยวไปลองชาร์จให้ดูนะครับ โอเค ได้สายชาร์จมาแล้วนะครับ ต่อสายชาร์จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาเสียบช่องนี้ ช่องไหน ช่องนี้นะครับ ลองเสียบดู เสียบกับอันนี้นะครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไฟอาจจะแรงไปนะครับ นี่นะครับ ก็เสียบกับสายของมันได้นะฮะ มันก็จะกระพริบแบบช้าๆนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เราก็ชาร์จทิ้งไว้ ตรงนี้ หรือว่าชาร์จกับเครื่องจุดบุหรี่ ที่ที่อะไรอะ ที่ชาร์จในรถก็ได้นะ เออ เราก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวไปค่อยไปดูวิธีการวางการใช้ในรถกันนะ โอเค โอเคนะครับ พอเต็มแล้วมันไฟมันก็จะไม่กระพริบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ ไปติดตั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขอเปิดพัดลมก่อนนะครับ นอกเรื่องนะ นี่จริงๆอยากจะทำรีวิวตัวนี้นะครับของ เอ เจ นะครับ ถูกมากนะฮะ แต่ว่ากูว่าทำเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาในการติดตั้งแล้วต้องต้องมีคนถาม ซึ่งมันอธิบายลำบากก็เลย เอาไว้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวขอเปิดรถก่อนนะ เราจะได้ไปดูกัน เดี๋ยวไปติดตั้งกันนะครับรอสักครู่ ก่อนอื่นนะครับเราต้องแกะออกก่อนนะครับเอาอันเก่าแกะออกก่อนนะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับก็ต้องกดแรงๆก่อนนะครับกดแรงๆแล้วมันถึงจะออกนะกดให้มัน เนี่ยกดให้ขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งมันก็จะออกนะ ก็เอาอันเก่าออกก่อน แล้วก็ติดตั้งอันใหม่นะครับเดี๋ยว อันนี้ หมุนออกก่อนนะ หมุนก่อน โอเค แล้วก็ อ๋อไม่ต้องสิ นะครับ ก็หมุนให้มันคลายๆนะครับคลายให้มันหลวมนะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวให้ดู แล้วก็เอาเนี้ยนะ ตัวตุ่มๆเนี่ยกดเข้าไปนะ กดเข้าไปกดเข้าไปให้มันกึ๊กนะครับ มาดูกัน ทุลักทุเลนะอันนี้ไว้นี่ไว้ เนี่ยกดเข้าไป เนี่ยโอเค ได้ละแล้วเดี๋ยวเราก็ขันให้มันแน่นนะครับ ก็อันนี้ควรจะอยู่ข้างใต้นะฮะ ควรจะควรจะเป็นอย่างนี้ให้มันอยู่ข้างใต้อย่างนี้ ใครจะคีบแบบแนวแนวตั้งก็อย่างนี้นะครับ ถ้าใครคีบแบบแนวนอนก็ปรับได้นะมันเอียงได้ ถ้าเป็นแบบแนวนอนนะก็ต้องคีบอย่างนี้นะ นี่นะครับให้มัน ตั้งตรงเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะคีบแบบแนวตั้งนะครับผมก็ต้องเอียง เอียงไปอย่างนี้ ใครจะให้มันเอียงเข้าหา คือเรานั่งขับอย่างนี้ใช่ไหมเออเราจะให้มันเอียงเราก็ปรับก่อนปรับก่อนแล้วก็ค่อยขันตรงนี้ให้แน่นนะครับหมุนตรงนี้ให้แน่นนะ คือหมุนเกือบแน่นนะ เราก็เสียบลงไปก่อนนะครับบีบ ให้ ให้มันเข้าไปนะแล้วค่อยปรับ ทิศทางแล้วค่อยขันให้มัน ขันให้มันล็อกตามใจที่เราต้องการนะครับก็คือเดี๋ยวเราต้องกดตัวนี้นะเห็นไหมกดแล้วสอดเข้าไป นะครับ นี่สอดเข้าไปได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะหันได้ เดี๋ยวปรับ นี่ผมปรับให้พอดีแล้วนะ อันนี้คิดว่าน่าจะมองเห็นนะระหว่างขับขี่นะครับ นี่ ปุ่มนี้ เห็นไหม ยินออกนะครับ ถ้าเลิกใช้ก็ ปิด ถ้าจะใช้ก็ มา ไม่ให้โดนปุ่มขึ้นลงนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้ว ก็เสียบ สายชาร์จได้ข้างใต้นะครับชาร์จหมายถึงชาร์จตัวนี้ได้นะถ้ามันถ้ามันจะหมดนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับ อีตัวนี้นะก็เสียบนี่เข้าไปนะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสียบกัน เดี๋ยวเปิดปุ่ม Start Engine ก่อนสักครู่โอ้ยแกะยากจัง ลองเสียบชาร์จดูนะครับ อันนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถนะ เราแค่จะใช้ไฟดูซิว่ามันไฟมันจะขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ไฟยังไม่ขึ้นนะ ขอเสียบก่อน อ่า มาแล้วไฟมาแล้วนะ ไฟมาแล้วนะครับ นี่นะ สายเขาอยู่อย่างนี้นะ ในกรณีที่จะชาร์จไฟจากรถนะครับ แต่มันชาร์จครั้งหนึ่งมันใช้ได้หลายหนนะ อันนี้เห็นป่ะมันชาร์จอยู่ มันแบบแบบ ก็ชาร์จมาจากที่บ้านละ ใครมันจะดึงเข้าดึงออกบ่อย ไม่มีหรอกนะฮะ ก็ ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ดึงออกไป ก็ได้เนี่ยนะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปสำหรับ Electric Car Holder นะครับ ตัวคีบมือถือนะครับ ในรถยนต์เพียงแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คลิปก็ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ หลายน่าจะน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ โดยการ เอ่อ ตัดต่อนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนจบอาจจะห้วนๆหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่นะครับ